อ่ะส่วนอร่อยติดปากในวันนี้ครับ เอาใจสำหรับคนชอบเนื้อหน่อย
อายังไง
ชอบไหมเนื้อ
ชอบอร่อย
ถ้าคนชอบเนื้อต้องดูข่าวนี้นะครับ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มเนี่ยเขาบอกว่า สูตรมะนาวพริกสด
โอ้โฮ
รสชาติจัดจ้าน อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มอุ้ยราคาถูกหรือเปล่า
แหม
ต้องไปพิสูจน์หน่อย
แค่ฟังแล้วมันก็แบบเปรี้ยวปากแล้วนะ
นี่เลยครับ ไปร้านเตี๋ยวเนื้อนายยักษ์ฮะตั้งอยู่บ้านเลขที่ 36/36 ครับ ถนนชาญเวศกิจอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นร้านที่หลายคนแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับ โดยเฉพาะเมนูฮะ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว ซุปมะนาวพริกสด
อืมดูสิดู
เขาบอกแบบนี้นะฮะ ใครได้ลองติดใจในรสชาติของน้ำซุปสูตรพิเศษ หอมสมุนไพรและเครื่องเทศเข้มข้นเผ็ดร้อนนะฮะ เราได้กลิ่นไหมฮะ
ค่ะ
เราคงไม่ได้กลิ่นเนาะมันออกจากทีวีไม่ได้นะฮะ
อาแต่ดูสีสันนะ
แต่ดูสีสันเนี่ยเอาไป10นะฮะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม3รสครับ สูตรเด็ดมะนาวพริกสดครับ จะเทปรุงกับก๋วยเตี๋ยว หรือจิ้มทานเนื้อวัว เนื้อหมูก็มีเหมือนกัน
อา
ก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับ ทางร้านเลือกใช้วัตถุดิบชั้นดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสด ลูกชิ้นเนื้อ เอ็นเนื้อ ลิ้น น่องลายนะฮะ ไม่รู้ข้างไหนซ้ายหรือขวาไม่ได้แจ้งมานะ เนื้อเปื่อยก็มีสบายและตับก็มานะครับ
อา ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นหมู หมูสับนะฮะ เป็นทางเลือกสำหรับคนไม่ทานเนื้อวัวนะครับ
อืม ค่ะ
โอ้โห ดูแห้งนี่ก็น่าทานเนาะน้ำก็อร่อยนะฮะ
เออน่าทานไปหมดเลยอะ
ราคาเริ่มต้น 40-50 บาท ถ้าเป็นเกาเหลาเนี่ย คนชอบเกาเหลาไม่ชอบเส้นก็จัดไป 60 บาท ลวกจิ้มครับ สายแบบ healthy
อา
70 บาทไม่เอาแป้งนี่นะ
อ๋อ
เอาแบบลวกจิ้มไปเลย 70 บาทนะครับ เราก็เลยไปสอบถามครับ เจ้าของร้านครับ คุณป้าสิริเมธสุขเฟื่องวัย 58 ปีคุณป้าบอกแบบนี้ตัวเองกับสามีเนี่ย
ไม่เคยเห็นที่ไหนทำเนาะ มันก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมและยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างเงี้ย
ทำงานธนาคารทั้งคู่
มันจะเหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องปรุง
อา
พอเกษียณอายุออกมาครับ
อะไรมาก มันจะ
อยากมีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆไว้เป็นธุรกิจของครอบครัวครับ ก็เลยตัดสินใจฮะเปิดร้านนี้ขึ้นเมื่อ
ค่ะ
3 ปีก่อน
อืม
เน้นขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเป็นหลักนะฮะแต่ว่าเคล็ดลับความอร่อยฮะที่ลูกค้าติดใจอยู่ที่น้ำซุปสูตรพิเศษนะครับ
ค่ะ
บอกว่าสูตรพิเศษเนี่ยจะมีอะไรนะเครื่องเทศและสมุนไพรไทย ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ฮะ ตุ๋นจนได้น้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อม
ค่ะ
นั่งทานในร้านแล้วก็บรรยากาศนี้โอ้โหอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านนะครับ
อา
แล้วก็ยังมีหนังสือมีการ์ตูนนะครับให้นั่งอ่านเนี่ยระหว่างรอที่ก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟด้วย
โอ้โฮเอามันชิลๆเนาะ
อันนี้โอ้โหเมื่อกี้ก็แห้งนี่ก็น่าทานเหมือนกันนะเนี่ยเอาแบบนี้แล้วกันครับมื้อเที่ยงเนี่ยนะฮะใครยังไม่รู้นะครับว่าจะทานอะไรและถ้ายังอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับไปอุดหนุนกันได้ครับเตี๋ยวเนื้อนายยักษ์ตั้งอยู่เลขที่
เออ
36/36 ถนนชาญเวชกิจตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะเปิดตั้งแต่
อืม
9:30 น.นะฮะปิด 4 โมงเย็นนะครับ
อาต้องรีบไปนะ
โทรศัพท์ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเนี่ยจบรายการโทรไปก่อนเลยว่าจองที่นั่งก่อนเลยนะฮะ 2ที่
อา ค่ะ
3ที่ก็ว่ากันไปโทรไปเลยครับ 089 638 1818 เห็นไหม
โอ้โฮ มันน่ากินทุกเส้นนะ
ฮะ
นะทั้งน้ำทั้งแห้งทั้งเนื้อทั้งหมู
ถ้าน้องเอ๋ยไปเนี่ยจะจัดอะไรเนื้อหมูแห้งน้ำ
เนื้อมาก่อน
เนื้อมาก่อน
แล้วหมูค่อยตามมา
หมายถึงลวกจิ้มล้วนๆใช่ไหม
<chuckles> ลวกจิ้มล้วนๆเส้นไม่เอาอะไรอย่างงี้
<laughs>